ครับ EP นี้ก็ได้อาราธนาเหรียญดีมาอีกองค์นะครับพี่น้องครับ พระดีก็คือ หลวงพ่อคล้ายนะครับผมหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน นะครับเป็นเหรียญดี น่าสะสมมากครับครับพี่เพื่อนครับโดยเฉพาะชาวใต้เราครับพี่เพื่อนครับไม่เฉพาะชาวใต้ครับชาวไหนก็แล้วแต่ภาคไหนก็แล้วแต่ครับได้ของดีมาเราก็ สมควรเห็นคุณค่าเก็บสะสมไว้นะพี่เพื่อน นี่ครับ ต้องขอบพระคุณนะครับผม ญาตินะครับผมที่แบ่งปันให้มาเมื่อวานนะครับผมได้มาเมื่อวานนี้เอง ญาติอยู่ทางขอนแก่นนี่แหละนะครับพี่เพื่อนครับได้ เห็นไหมครับในวิดีโอสั้นผมได้ บุกเข้าไปไม่ใช่บุกหรอกครับ เข้าไปเยี่ยมชมพระเครื่องของแกนะครับพี่เพื่อนครับเห็นไหมครับในคลิปสั้นครับพี่น้องครับที่ติดตามกัน แกก็เอามาให้ชมนะครับส่วนมากจะเป็นเหรียญนะครับเนื้อผงไม่มีมีแต่เหรียญล้วนๆนะครับ ก็ได้เหรียญดีมาอีกเหรียญหนึ่งหนึ่งองค์ก็คือหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับรุ่นร9นะครับด้านล่างจะเขียนคำว่าร9นะครับผมเหรียญนี้ออกปี36นะครับนี่ครับ เหรียญรุ่นร9หรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นเหรียญรุ่นฟ้าผ่านะครับพี่บินเพื่อนช่วง ปี36ประกอบพิธีอยู่นะครับพระอะไรล่ะโอรสาธิราชเราในช่วงนั้นยุคปัจจุบันท่านก็เป็น ในหลวงรัชกาลที่10ท่านประกอบพิธีอยู่กลางวันแสกๆมีฟ้าผ่าลงมาถึง2ครั้งบริเวณวัดนะครับพี่บินเพื่อนครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ สูงแล้วก็แรงอีกเหรียญหนึ่งนะพี่บินเพื่อนของหลวงพ่อคล้าย วัดสวนขันนะพี่น้องครับนี่ครับ เอกลักษณ์เหรียญก็ แบบนี้ครับด้านหลังก็จะเป็นยัน นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ น่าจะเป็นยัน8ทิศนะครับพี่บินเพื่อน นะครับน่าจะเป็นยัน8ทิศ นะครับถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยเพราะว่านับได้ มี8แฉกนะครับมี8แฉกนะครับเรียกเป็นแฉกก็ว่าได้นะครับพี่บินเพื่อนแต่ยันสวยงามมากเป็นยันสี่เหลี่ยม ครับยันสี่เหลี่ยม เหรียญออกทองแดงลมดำนะครับเหรียญนี้ครับ ออกปี2536ก็ผ่านมาแล้ว32ปีเต็มนะครับเหรียญรุ่นนี้ปีลึกมากนะพี่บินเพื่อน36ก็ไล่ๆกับหลวงพ่อคูณปริสุทโธช่วงท่าน มีข่าวกระแสดังมากในช่วงนั้นครับออกวัดสวนขันหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ก็มีกระแสข่าว ดังนะครับเหมือนกันไล่ๆกับหลวงพ่อคูณในยุคนั้นนะครับผมแต่เหรียญนี้พิเศษก็เพราะว่าฟ้าผ่ากลางวันแสกๆนะครับช่วงประกอบพิธีอยู่ในบริเวณวัด นะครับฟ้าผ่าในบริเวณวัดนะครับกลางวันแสกๆว่ากันอย่างนั้นก็เลยเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญฟ้าผ่านะครับถึง2ครั้ง นะครับจำนวนการสร้างนี้ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ประมาณ หลัก 2,000 กว่าเหรียญได้ประมาณนี้ครับ 2,000 กว่าประมาณนี้นะครับเนื้อทองแดงถ้าข้อมูลไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่น้องครับ ผมก็ได้มาเมื่อวานนะครับได้มาเมื่อวานก็มีเหรียญเดียวก็มาลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกัน นะครับมาลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกันนี่ครับใบหน้าหลวงปู่ จะเรียกหลวงปู่ก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับเพราะว่า ท่านก็ไม่อยู่แล้วนะครับพี่ๆเพื่อนเหลือไว้แต่วัตถุมงคลของท่าน ที่เก็บมาให้เราได้กราบไหว้เคารพบูชากัน นะครับขอบเหรียญมีความคม จะมีเส้น วิ่งรอบขอบเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเป็นสมเด็จวัดระฆังก็เป็นเส้นซุ้มนะครับบางคนก็เรียกเส้นขดลวดก็แล้วแต่เส้นลวดอะไรแล้วแต่นะครับแต่เป็นเส้นตรงๆนี่แหละวิ่งรอบนะครับเอกลักษณ์ของเหรียญ นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือมีความคม นะครับ มีความคมชัด วัดสวนขันมีความคมรอเก้า มีความคมนะครับไม่เบลอนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นเหรียญเจ๊เลย นะครับรุ่นนี้ นะครับรุ่นนี้ผมยังไม่เคยเห็นเหรียญเจ๊ผมก็ถือว่าผมโชคดีได้มาจากญาติทางขอนแก่น ถ้าท่านใดที่ ได้ติดตามหรือว่าได้รับชมที่ผมลงไปคลิปสั้นเมื่อวานนี้นะครับได้ ไปเยี่ยมชมญาตินะครับผมไปเยี่ยมกันนี่แหละ นะครับเอาข้าวเอานา <laughs> เอาข้าวเอาไปเยี่ยมชม ขึ้นเขาเรียกอะไรล่ะเกี่ยวข้าวเสร็จก็ไปเยี่ยมชมกันเป็นเรื่องธรรมดาก็เลยเอาพระมาให้กันดูให้กันชมกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับวิถีชีวิตคนอีสาน ก็อดไม่ได้ก็บูชามา5 เหรียญเมื่อวานนะครับ5 เหรียญนะครับได้เหรียญนี้มาเหรียญหนึ่งนะครับหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันเหรียญหนึ่งแล้วก็อีก ส่วนมากจะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณ นี่ครับ ครับใบหน้าของหลวงพ่อก็คมชัดเปลือกตา ท่านลืมตามีความคมชัดนะครับ นี่ครับ ทองแดงลมดำ ด้านหลังอักขระยันต์ก็มีความคม นะครับพี่น้องครับ นี่ครับดูง่ายสบายตาอักขระยันต์มีความคมดูเลข5นะครับ ผมเห็นเลข5แล้วผมนึกถึง อะไรล่ะสมเด็จก็ไม่ใช่สมเด็จพระปิดตาจัมโบ้ พระปิดตาจัมโบ้1ก็จัมโบ้2ของ หลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะครับเหมือนกับเลข5ของเหรียญรุ่นนี้เลย ที่เขาเรียกว่าเหมือนกับแต่ครับเหมือนกับแต่รถยนต์ นะครับ ก็จินตนาการไปเนาะเหมือนกับแต่ว่าอย่างนั้น ดูขอบปิ้นเห็นไหมครับห่วงเจาะนะครับไม่ใช่ขอบเขาเรียกห่วงเจาะก็จะปิ้นออกมาด้านหลังพอประมาณ นะครับไม่มีปั๊มซ้ำนะครับถ้ามีปั๊มซ้ำบิดบิดเบี้ยว รีบวางเลยนะครับผมจะดูแบบนี้นะครับพี่น้องแล้วก็ออกเบลอๆถ้าเหรียญ หลายๆเหรียญ ถ้าหยิบขึ้นมาแล้ว มีความไม่คมชัดเป็นเบอร์ รีบวางเถอะพี่น้อง วางดีกว่าครับอันนี้มีความคมทุกจุดเลยเห็นไหมครับเนี่ย เพราะว่าญาติผมท่านนี้ ไม่ใช่คนธรรมดา <laughs> เป็นคนด้านศิลปินนะครับที่เห็น ตามเห็นไหมครับที่ผมลงเมื่อวาน แกก็เป็นคน ลักษณะแบบนั้นนะครับเป็นคนลักษณะแบบนั้นบางคนก็คิดว่าเป็นคนเมาแกไม่ได้เมาไม่ได้อะไรนะครับแกเป็นคนจริตแบบนั้นเอง นะครับแต่เป็นคนไม่ธรรมดานะครับมีของดีเยอะมาก อันนี้ส่วนหนึ่งแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ ผมได้ไปบูชาเช่าหาบูชามากับแกนะครับแล้วเดี๋ยววันหน้า EP หน้าผมจะไปลง ให้พี่ๆเพื่อนรับชมใหม่ผมจะเข้าไปเยี่ยมเยือนแกใหม่ แล้วก็จะเช่าหาบูชามาให้พี่ๆเพื่อนรับชมกันอีกเห็นไหมครับอักขระยันคม นะครับมีความคมชัด คราบสนิมโลหะเห็นไหมครับขึ้นประปรายเหมือนกับพระเป็นสีลุ้งวิบวับเห็นไหมครับ เพราะว่ามี กระแสโลหะต้องมีส่วนผสมของโลหะ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน ผมเชื่อว่าต้องมีเผลอๆมีแร่เหล็กด้วยนะครับ มีธาตุกายสิทธิ์ผสมอยู่ในโลหะชนิดนี้ ในเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับพี่เพื่อนเห็นไหมครับ มันเป็นวิบวับวิบแวบเหมือนกับเป็นสีลุ้งดูขอบตัดพี่น้อง นี่ครับขอบตัดของเหรียญครับที่ผมหยิบแล้วไม่วาง นะครับผมยิ่งกลัว แกไม่ให้เมื่อวาน <laughs> นี่ครับ เช่ามาเมื่อวานนะครับพี่น้องครับ ในพาราญาติกันนะครับเป็นญาติกัน ญาติสนิทมิตรสหายกันนี่แหละ นี่ครับ ขอบตัดก็จะประมาณนี้ไหมครับเป็นฟันเฟืองเหมือนกับตัดไม่ขาดนะครับขอบข้าง เหรียญไม่บวมนะครับเหรียญมีความคม มีความคมชัดคราบสนิมโลหะก็ขึ้นประปราย เห็นไหมครับ นี่ครับ ดูง่ายสบายตาฟอนต์ตัวหนังสือก็คมชัด เห็นไหมครับคอมรอเก้าคมเห็นไหมครับตรงคำว่ารอเก้าเนี่ย มีความคมไม่เบลอนะครับตัวหนังสือทุกจุดไม่เบลอ ครับพี่น้องครับ นี่ครับที่ผมหยิบแล้วไม่วาง เหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน ทองแดงลมดำ นะครับเห็นไหมครับเหรียญไม่บวมเห็นไหมครับ บางพอประมาณนะครับพี่วินเพื่อน ไม่บางเฉียบเหมือนกับเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังขนาดนั้นนะครับ2467ครับเหรียญนี้น่าเก็บมากน่าสะสมมากปี36นี่เอง ก็ไล่ๆช่วง หลวงพ่อคูณกำลังดังหลวงพ่อคูณปริสโทนะครับตอนนั้น ท่านดังมากนะครับพี่วินเพื่อนครับ เป็นเหรียญรุ่นฟ้าผ่าหลวง พ่อคล้าย หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน ฟ้าผ่าถึง2ครั้งนะครับสร้างปี36สร้างจำนวนประมาณ 2,000 กว่าเหรียญนะครับถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วย นะครับ เท่าที่เห็นมาก็น่าจะมีเนื้อกระไหลทองด้วยนะครับพี่วินเพื่อนเนื้อทองแดงกระไหลทองก็มีนะพี่วินเพื่อนครับปี36ก็ถือว่า32ปีผ่านมาก็เป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกเหรียญหนึ่ง นะครับเอาละครับ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอบารมีหลวงพ่อคล้ายนะครับผมวัดสวนขันจงปกปักรักษาพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ